สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาถ่ายหมอกให้ดูนะคะ หมอก เยอะมากเลยวันนี้ไปไหนได้มั่งเนี่ย หมอกเยอะหมอกลงนะคะ ถ่ายรอบๆให้ดูเนาะ หมอกทั่วหมู่บ้านแล้วมองไม่เห็นเลย วันนี้หมอกหนานะคะ ทำไมจะออกไปได้เนี่ย โหมืดเลย มองเห็นแต่ข้างหน้าบ้านนะคะ ลึกๆนี่มองไม่เห็นเลย โอ้มืดตึบ วันนี้มาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ดูหมอก ดูมันมีเสียงรถเมล์ ยังหาไม่เจอเลยรถเมล์มาหรือเปล่า ดูรถเมล์หน้าบ้าน โอ้มองไม่เห็นรถเมล์เลย โอ้ รถเมล์ไปแล้ว ออกบ้านได้ไหมเนี่ย ทำไมมันมืดอย่างนี้ มืดมากเลยนะเนี่ย รอบหมู่บ้านมืดมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ยิ่งมืด ทำสว่างได้แค่นี้นะ วันนี้มาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะดูหมอกทั่วหมู่บ้านเลยวันนี้อยู่สงสัยจะทั้งวันเลยนะคะ มีแต่หมอก โอ้รถผ่านมาต้องเปิดไฟ หมอกเยอะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจส่งมาให้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ